อ่าสวัสดีครับเจอกันกับช่องนายช่างเซียนปลากัดนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวนายช่างจะมาอ่าดูปลานะครับ ดูปลาที่นายช่างสั่งมานะครับอ่าตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ว่าเขาจะสมบูรณ์หรือแข็งแรงไหมครับอ่าลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าตัวผู้และตัวเมียจะมีชีวิตรอดไหมครับอ่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับ ที่ผมได้โทรไปสั่งนะครับอ่าทางสั่งที่ค่ายหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขากำลัง ผลงานค่อนข้างจะดีครับ ผมก็เลยโทรสั่งจองไว้หนึ่งคู่นะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าปลาจะ สวยไม่สวยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นปลามาเลลูกร้อยนะครับ ทั้งแม่ลูกร้อยนะครับอ่า สองตัวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับอ่าหนึ่งใบเทานะครับ อ่า อ่าตอนนี้การแพ็ควัสดุนะครับ การแพ็คของนะครับอ่าทางฝั่งต้นทางนะครับแพ็คมาอย่างดีมากนะครับอ่าแถมใบหูกวางมาเล็กน้อยให้ผมด้วยนะครับอ่าต้องขอขอบคุณนะครับ ที่แถมใบหูกวางให้ด้วยนะครับ อ่า อ่าการแพ็คของที่ดีนะครับ ต้องแพ็คอ่าห่อโฟมนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถือว่าแพ็คมาอย่างดีมากนะครับอ่าการกระแทกนะครับอ่า อ่าในกรณีของผมนะครับอ่าขนส่งได้ส่งแค่ในระยะเวลาสองวันเท่านั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะครับอ่ามันจะดีต่อปลานะครับ ถ้าเกิดว่านานเกินไปเกินสี่วันนะครับ โอกาสปลาที่จะอุบัติเหตุมีสูงมากนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะแกะดูนะครับสองตัวว่า มีชีวิตไหมครับผมขอให้สองตัวรอดปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผม สงสารมันนะครับ ถ้าออกมาแล้วไม่รอดนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมจะหาพ่อพันธุ์เรื่อยๆนะครับที่ไหน กัดเก่งหรือที่ไหนมีผลงานเยอะนะครับ ผมก็จะจองนะครับ จองไว้อย่างน้อยหนึ่งถึงสองตัวนะครับ เพื่อมา ผสมพันธุ์นะครับ ผสมพันธุ์ไว้ไว้หลายบ่อนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกที่ดีในการหาปลากัดเก่งๆนะครับ อ่าอ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะแกะนะครับ แกะปลาให้ดูนะครับ ว่าสวยไม่สวยนะครับ ตอนนี้อ่าผมได้แกะไปหนึ่งตัวแล้วนะครับอ่าเหลืออีกตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า ปลาจะสวยไม่สวยนะครับอ่า ลุ้นนะครับลุ้นอย่างช้าๆนะครับ อย่างใจเย็นนะครับ แย้มดูว่าเขา ยังว่ายน้ำอยู่หรือไม่นะครับอ่า โอเคครับเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ การสั่งปลามาแล้วมาถึงที่ปลายทางอย่างมีชีวิตนะครับ เพราะว่าผมเป็นห่วงปลามากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปลาอุบัติเหตุหรือ ตายนะครับ คือผมจะเสียใจมากนะครับ ในการสั่งปลานะครับ เงินไม่เท่าไหร่นะครับ เสียเสียใจนะครับ สงสารลูกปลานะครับ อุตส่าห์เดินทางมาไกลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ที่ อ่าลอยประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ หรือ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ หนังก็อยู่ในระดับดีนะครับ อ่าไม่ดีเกินไปนะครับ โอเค ตัวเมียก็โอเคนะครับ ตัวเมียก็สวยนะครับ คอหนาหัวหนาคอตันทุกตัวนะครับ อ่า อ่าหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมในการพักปลานะครับอ่าเราพักปลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะครับอ่าต่อมาให้เราเอาปลาใส่ลงไปในถังนะครับ ถังที่มีน้ำนะครับ เราได้ปรับอุณหภูมิให้ตัวปลานะครับ อย่าเพิ่งใส่ลงในโหลนะครับ เดี๋ยวปลาจะน็อกนะครับ หรืออาจจะ ช็อกตายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารีบใส่เกินไปนะครับ ให้เราเอาถุงปลาใส่ลงไปในถังนะครับ อย่างน้อย สิบห้า นาทีนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับอ่าผมจะเอาปลาใส่ในโหลนะครับอ่าโดยพักเขาไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับอ่าวันต่อมานะครับ ผมจะเช็คดูปลานะครับ ว่าสมบูรณ์แข็งแรงไหมนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเขาซึมนะครับ ให้เราเอาปลาลงไปพักในที่กว้างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอ่าสดชื่นนะครับ เต้นน้ำสวยนะครับ แสดงว่าเขายังฟิตนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่างนะครับอ่าหัวหนาคอตันนะครับ ไข่เยอะนะครับ โอเคมากนะครับ ตัวนี้ครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้อ่าลอยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ได้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นปลาสีครามนะครับ หัวหนาคอตันนะครับอ่าตัวนี้เป็นปลาที่ผ่านสนามมาเลยนะครับ เป็นปลาที่พักฟื้นนะครับอ่า อ่าที่เขาส่งต่อนะครับ ก็คือให้ผมมาทำพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างกัดรอบจัดนะครับอ่าเป็นปลารอบอ่าเป็นปลารอบนะครับ รอบเร็วนะครับอ่าแผลหน้านะครับ เดินสวยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าอายุปลาก็ประมาณ สิบสาม เดือนนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับทำพ่อพันธุ์มากๆนะครับอ่า อ่าหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบตัวผู้กับตัวเมียนะครับอ่าไว้อย่างน้อย เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันขั้นต่ำนะครับอ่าหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำวิธีการเพาะปลาคู่นี้ให้ทุกคนดูนะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยรับชมและรับฟังนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ